หลังจากนั้นให้เรานำไปใส่ถุงไว้นะครับ ทำไมต้องใส่ถุงนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับเราใส่ถุงเพื่ออะไรนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่ กับเมนูกับข้าวถุงนะครับสำหรับเมนูกับข้าวถุงวันนี้นะครับก็จะเสนอ ต้มจืดฟักนะครับใส่เห็ดหูหนูหมูสับหมูเส้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดู เครื่องปรุงนะครับแล้วก็วัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบก็จะมีฟักนะครับลูกก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ทั้งหมด1ลูกกับอีกครึ่งลูกนะครับก็คือ1ลูกครึ่งนะครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับชิ้นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ อันนี้หั่นแล้วนะครับ1ลูกกับอีกครึ่งลูกนะครับ แล้วก็แครอทนะครับ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีนะครับเอาไว้โรยหน้า เต้าหู้อ่อน3แท่งนะครับ วุ้นเส้น หมูสับนะครับ เห็ดหูหนู เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องหมักหมูก่อนนะครับรากผักชีนะครับ กระเทียมนะครับ ตำรากผักชีกับกระเทียมเข้าด้วยกันนะครับ ผสมกับหมูสับนะครับประมาณ3ขีดนะครับหมูสับไม่ต้องมาก ใส่พริกไทยป่นนะครับคือถ้ามีพริกไทยเม็ดก็ใส่พริกไทยเม็ดตอนที่เราตำ รากผักชีกับกระเทียมนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ อันนี้เกลือนะครับไม่ใช่พริกไทยนะ ผงปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นวุ้นเส้นนี้ใส่ไม่ต้องหมดห่อนะครับ อย่าใส่มากเกินไปนะครับวุ้นเส้นเดี๋ยวก้อนหมูจะแตกนะครับ หั่นวุ้นเส้นก่อนนะครับ นำขึ้นไปสับให้ วุ้นเส้นมันขาดนะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆ เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นให้เรานำไปใส่ถุงไว้นะครับ ทำไมต้องใส่ถุงนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับเราใส่ถุงเพื่ออะไรนะครับ สำหรับแครอทนะครับ ให้เราปอกเปลือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเซาะ ให้เป็นร่องนะครับแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ เซาะให้รอบเลยนะครับ ส่วนเนื้อนี้เราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็หั่นครึ่งเก็บไว้นะครับ หลังจากที่เซาะแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เสียงดังสักหน่อยนะครับวันนี้รถวิ่งเยอะมากก็จะได้ลักษณะนี้ที่เราเซาะแล้วนะครับ หลังจากที่เราหั่นออกมาก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ เห็นไหมครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ สำหรับเต้าหู้เราก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้นะ ทั้งหมดก็3แท่งเลยนะครับใส่หมดเลยนะครับ สาหร่ายเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับมีสาหร่ายด้วยนะครับ สาหร่ายนี่ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับเล็กน้อยให้มีสีสันนะครับ อันนี้พอน้ำเริ่มร้อนนะครับเราก็เตรียมจะปั้นหมูใส่ก่อนนะครับ อย่าให้น้ำเดือดแรงมากนะครับไม่งั้นหมูจะแตก คราวนี้มาดูว่าทำไมถึงต้องใส่ถุงนะครับ หลังจากที่เราหมูใส่ถุงแล้วนะครับให้เราตัก อย่างนี้ ตัดตรงตูดถุงนะครับ ให้เป็นรูแบบนี้นะครับ แล้วเราก็บีบ ให้มันไหลออกมานะครับ บีบให้หมูไหลออกมา เห็นไหมครับ เราก็จะปั้นเป็นก้อนง่ายๆ เห็นไหมครับ คือบีบให้มันไหล อยากให้ก้อนใหญ่ก็บีบเยอะๆนะครับ แล้วก็มือ ปัดแบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้หมูก้อน เราจะไม่ต้องเสียเวลาปั้น เห็นไหมครับ เราแค่บีบออกจากถุง ตอนนี้หมูเริ่มลอยแล้วครับ ใส่ฟักลงไปได้เลยครับ ตามด้วยแครอทครับ ผงปรุงรสนะครับ1ช้อน ตามด้วยเห็ดหูหนูครับ เวลาเราคนเราอย่าคนแรงนะครับ ค่อยๆคนไม่งั้นเดี๋ยวก้อนหมูจะแตกนะครับ เราจะให้ก้อนหมูเป็นก้อนๆแบบนี้ไปนะครับ เวลาเราขายนะครับ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ท่านใดที่ยังกะไม่ถูกนะครับ ก็ ค่อยๆใส่ ค่อยๆปรุงแล้วก็ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆนะครับ อย่ารีบใส่ทีเดียวพรวดพลาดนะครับ เวลาเค็มแล้วมันจะแก้ยากนะครับ ผงชูรสนะครับ พริกไทยป่น ถ้าใครมีพริกไทยเม็ดก็ตำพริกไทยเม็ดใส่เลยนะครับ ไม่ต้องใส่พริกไทยป่นก็ได้นะครับ หลังจากเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะครับ ก็ให้ใส่เต้าหู้กับสาหร่าย ลงไปในขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่าถ้าเราใส่ไป ในขั้นตอนแรกๆเนี่ยเดี๋ยวเต้าหู้จะเละนะครับ ให้เราใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลย เพราะยังไงน้ำเดือดอยู่แล้วเต้าหู้สุกแน่นอนครับ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาเลยครับ เพื่อที่จะให้ฟักสุกนะครับ อันนี้ฟักสุกแต่ยังสุกไม่มากนะ เป็นยังไงครับสำหรับการทำต้มจืดนะครับ ใส่ฟัก ใส่เต้าหู้อ่อนนะครับ หมูสับหมูเส้นง่ายๆนะครับ เวลาทำก็ค่อยปรุงไปเรื่อยๆนะครับ จะใส่ทีเดียวพลาดนะครับ เพราะว่าเราจะควบคุมรสชาติไม่ได้นะครับ ก็ค่อยๆเติมเกลือเติม ซีอิ๊วขาวน้ำตาลผงชูรสรสดีนะครับ ก็ ค่อยๆปรุงไปแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆ ตามต้องการเราชอบรสแบบไหน คิดว่าพอเหมาะเราก็เอาแค่นั้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ